ใครไอโซ
โอ้
ลองดูไปตืดตืดตึง
โอ
ตืด้ตืดตึง
ฟันรูปรูปแดง
ตืดตืดตึงตืดตืดตึง โอ้ยโอ้ยเขินเขินโอ้ยเขิน มาเขินอ่ะเขินอ่ะ
อยากหอมแก้มอ่ะ
อะไร โอ้ยอยากหอมแก้มก็นะ มาหอมแก้มแม่หน่อยค่ะเอาใครจะมาก่อนกันหลับตาก่อนแม่หลับตาแม่หลับตา แม่หลับตาแม่หลับตาแล้วค่ะ แม่หลับตาแล้วค่ะ ใครจะมาก่อนนะ ใครจะมาก่อนนะ เอาไอ้ตานี่ตานี่เอาเร็วๆมามาโอ้ยจะมาพร้อมกันเด้อจะมาพร้อมกันเด้อจะมาพร้อมกันเด้อมาคนละเทียเด้อ โอ้ย มาแล้วจ้าแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยลีลาอีหลีว่ะ เอาหน่อยแม่หน่อยแม่เอาหน่อยแม่ไอ้แม่ กันนี้มาก่อนเอาแม่มาเลยเอียงแก้มเอียงแก้มไปเอียงแก้มไป
เดี๋ยวหนูก็แม่อาบน้ำมือเพียน
อืม
อาบน้ำมือเพียน
หาไม่เจอ
หาแม่ไม่เจอเหรอ เดี๋ยวพี่ไล่พี่อะไรอยู่ พี่แมนอยู่
เอาดังๆเอาดัง
อูมากเดีย
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
จะบอกก่อนตอบก่อน
ยี่จุ๊บแล้วแม่
ชื่อน้องแบ๊
โอ้น้องเป็ดเหรอ
อาบน้ำมือเทียนึง
ชื่อเด็กหญิงอะไรจ๊ะ
เด็กหญิงอะไรบอกแม่ก่อน เด็กหญิงอะไร เด็กหญิงอะไร ไปชมที่แม่เนี่ย เด็กหญิงอะไร
ไปเจอ
พี่แดงไม่กิน
ไง
แม่อยู่ลำปางแม่อยู่พะเยาแม่อยู่เหนือหนาวไหมแม่
ไม่รู้ยังไม่ได้ออกไปข้างนอก
ไปใส่เสื้อแพร่แล้วคุณอ่ะ โอ้โห ซื้อมาฝากหนูด้วยนะ ซื้อเสื้อเหนือมาฝากหนูด้วยนะ อย่าไปทำอย่าไปทำ
ไปนะคะ
พะเยาแล้วก็เชียงรายแยกหัว แยกท้ายก็ ไป กลับปางเชียงใหม่
ไม่หรอกแล้วแต่
แม่ใส่เสื้อสวยจัง อย่าไปขีดอย่าไปแฮมอย่าไปทำ ดูเฉยๆ
บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต
บอกแม่ซิประตูหนีบมือตรงไหน
ประตูหนีบมือเหรอ ใครทำ
หนูจับ ตรงนั้นน่ะ
ใครทำอ่ะ
หนูจับขวดนมไม่ได้ มันเจ็บปวดวะ
เจ็บ หนูร้องไห้ไหม
หนูร้องไห้ไหม ปวดร้องไห้เลยอ่ะ พี่พลอย
มีคนขโมยโทรศัพท์ตา
มาคุยกับยายกับแม่ก่อนแม่ ใส่เสื้อสวยมากอ่ะ
ดูต่อได้ไหมลูก
พี่พลอยไม่คุยกับแม่เลย
บัดย้ำนั่นเราว่าฮอดเขา เออ
เดี๋ยวแม่ไม่มีของมาฝากนะ
เด่นโตยี่หลี
พี่พลอย
ที่มันคือแอนอรดี
คุยกับแม่แป๊บนึงแล้วก็ไปดูต่อสิลูก
พาทวดกินข้าวกับปนปู มากินไข่กับ ปน กินข้าวแล้ว
สัญญากันแล้วไงว่าแม่โทรมาจะรับโทรศัพท์ นะ พี่พลอย
พลอย
คุยกับแม่แป๊บนึงลูกแล้วก็ไปดูต่อเอาวางไปนั่งก่อน
แม่ค่ะ เอามาคุยกับแม่ก่อนสิมาขอแม่ก่อนมา
ไม่สนใจแม่เลยอ่ะ
มาขอแม่ก่อนมา
เอาขนมมาฝากด้วย
มาหอมแม่ก่อนแล้วค่อยไปดู
โอ้โห
เร็วๆ ไม่รักแม่แล้วเหรอ เออรักเหมือนกันรักยายจันก็รักรักแม่ก็รักมา
แย่งไหวเขาเลย
คน มันยอมมาบอกนะมา เอาไปเรียกอะไรไกลจังเลย
แม่ขา แม่ขา
อ๋อคิมมี่เจอกันพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้เหรอ อุ้ยง่วงแล้วเหรอ
ว่าแล้วเหรอแม่ขา หนูจะไปอาบน้ำแล้วนี่ หนูจะไปอาบบื้อเฮียไหม บื้อเห็นมาแล้วใส่เฮียที่ตายแท้
หนูอยู่กับใครบ้างอ่ะ
หนูเล่นกับพี่โสโอ้โห เหงื่อเต็มเลย ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปทีไรก็ไปสายว้าย
ใจยี่ชุง
ที่เขาเมียนอนในบ้านอยู่เมืองซองสวงมาไหมมาเกี่ยวบักขาม
อุ้ยดู
เมื่อเช้าเสียวสะเลงไปหับ ลืมไม่ล้างเอาสะเลง
คิดถึงไหมเนี่ย
ลงมา
อาจารย์เรื่องของหนูหายไปไหน
ไปคะ
อาจารย์เรื่องของหนู
อาจารย์เล่นสอนอยู่นี่ไงแกนางจะไปส่งทวดไง ส่งไหมคะ
ซาเล้ง ซาเล้งของหนูหายไปไหนปะนะ
ส่งไหม
เทียบสามันนะดีตัดชา หนูอยากเห็นหน้าอยากเห็นตอนนี้อ่ะ
อยากเห็นอะไร
ไม่ หนูไม่เห็นแม่หรอก
อ้าว หนูจะดูอะไรจะไม่ดูแม่อะ ใส่แอนอดีให้ตังใดแอนอดี
ไอ้แอนอดีแอนอดีทำตายังไง
แอนด
แอนอดี น้ำนี้ลูกเมืองขอนแก่น โอ้ยคือกระตาหมากไม่ไงวะนี่
แค่นี้ แค่นี้แหละยายไม่มีคนคุยด้วย
อันเจ้าไหนเจ้าหูจักกระตาหมากว่าแม่เนาะ อันถือกระตาหมากให้ไม่ใช่หนูเอากระตาหมากพอนะ อ่ะ ตาหมากไปไม่ไง
ยายแค่นี้แหละไม่มีคนคุยด้วย
เพื่อนเราบ้านไหนจะไปส่ง
จ้าอันนั้นเห็นไหมแม่บอกว่าไม่มีคนคุยด้วย
ได้ค่ะ
ไหนไหน พี่ล่าเหรอพี่ล่าทำเหรอ
มันเข้ากันกับเพชรบ่ล่ะ
หนูรักแม่ไหม บอกรักแม่ก่อนบอกรักแม่ก่อน บอกรักแม่ก่อนได้ไหม บอกรักแม่ก่อนนะ บอกรักแม่ก่อน แม่จ๋า น้องพลอย รักแม่นะ แม่สู้ๆนะคะ เอา ไหนไหนแอร์เราดีให้ต่างไหน
โอเด
เออเออ อะอะอะ อะอะอะ
แม่ไม่ซื้อของไปฝากหรอก
เอา เออเออเอาแขวไหมหน่อยแขวมากัดคน
แต่มันกัดควัน
มันคมอยู่ ไปเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวออกไปซื้อแพมเพิร์สก่อนแพมเพิร์สอันนี้มันใส่ไม่ดี มันบาง XL อยู่แต่ว่ามันบางเดี๋ยวไปซื้อเอานี่ก่อน
ฉันเปิดบอกหลาย
ไม่พอ อันไม่ได้เอามาเอามาแล้วเอามา3 อันแต่ว่ามันหมดโอ้มันเหี่ยวหลายก็เปลี่ยนดู
กินได้ก็เป็นที่ตุ้มเงินหรอแม่
กินแล้วแม่นางผู้เก็บ
ก็เป็นนั่นสิละ
หนีทุกคนทุกคนเลยบางนี้ มาเก็บปักเสาใส่แม่นะลูก อันนี้ดูโซะ
เรื่อง เราจักไม่ใช่ไหม
เอา แย่งกันทำไมลูก แย่งกันทำไม
อ๋อเหรอ
แม่
เข้า
เอ้ยมาลากก้อนมันแม่
แค่นี้นะแม่แต่งหน้าก่อน
อันนี้
แม่แต่งหน้าก่อนลูกแม่แต่งหน้าก่อนบ๊ายบาย ไม่ยายไม่พาไปด้วยหรอกยายไม่พาไป